Hallo zusammen, mein Name ist Kochakon Siriwan oder Sie können mich Peng nennen. Und ich bin eine Studentin im vierten Jahr des deutschen Hauptfachs. สวัสดีค่ะ ชื่อกชกรศิริวัลนะคะ หรือเรียกว่าแป้งก็ได้ค่ะ เป็นนักศึกษาชั้นปีที่ 4 เอกภาษาเยอรมันค่ะ
Hola a todos, soy Lucina, es mi nombre en español o podéis llamarme Num, es mi nombre en tailandés y estoy estudiando en 4 años y encantada a todos. สวัสดีค่ะ ชื่อนุ่มนะคะ เป็นนักศึกษาชั้นปีที่ 4 ค่ะ ของสาขาสเปนค่ะ ยินดีให้รู้จักนะคะ
Bonjour, moi je m'appelle Suranchana Thongkhot. Mon surnom est Mook. J'ai 21 ans, je suis étudiant en troisième année à la faculté des sciences humaines et sociales, la section de français, l'université de Khon Kaen. Enchantée. ก็สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวสุรัญชนาทองโคตรค่ะ ชื่อเล่นชื่อมุกนะคะ อายุ 21 ปีค่ะ เป็นนักศึกษาชั้นปีที่ 3 คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ สาขาภาษาฝรั่งเศส มหาวิทยาลัยขอนแก่นค่ะ ก็ยินดีที่ได้รู้จักนะคะ
ค่ะ โดยส่วนตัวนะคะแป้งเป็นคนที่ชอบเรียนภาษานะคะ แล้วก็แรกเริ่มเนี่ยแป้งสนใจในการเรียนภาษาอังกฤษนะคะ ทีนี้แป้งเลยมีไอเดียว่าอยากเรียนภาษาที่3อะค่ะ เพื่อเป็นประโยชน์ต่อในอนาคตหรือว่าในการประกอบอาชีพอะไรประมาณนี้ด้วยค่ะ แล้วก็เป็นความชอบส่วนตัวด้วย แป้งเลยเลือกเรียนภาษาเยอรมันนะคะ
ก็คือช่วงมัธยมปลายนะคะ มุกเรียนศิลป์ฝรั่งเศสมาค่ะ แล้วก็ได้ทำกิจกรรมเกี่ยวกับภาษาฝรั่งเศสค่อนข้างบ่อยค่ะ ก็เลยรู้สึกว่าเราแบบซึมซับอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ชอบภาษาฝรั่งเศสก็เลยเลือกที่จะเรียนในสาขาวิชานี้ในช่วงระดับมหาวิทยาลัยค่ะ
ค่ะส่วนตัวนุ่มเองนะคะเรียนสายศิลป์สเปนจากมัธยมค่ะก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยเนี่ยอยากต่อยอดในสิ่งที่ตัวเองเรียนมานะแล้วก็พอดีที่มหาวิทยาลัยขอนแก่นเนี่ยเปิดแล้วก็เลยลองสมัครเข้ามาค่ะแล้วก็ตัวเองเนี่ยส่วนตัวเนี่ยชอบสำเนียงการพูดของภาษาสเปนมากเลยค่ะมันดูเซ็กซี่มากเลย
ค่ะค่ะ
Girl, they, oh, they, oh, they, girl, they, oh, they, oh, they, girl, they, oh, they, girl, they.
โดยส่วนตัวนะคะแป้งเป็นคนที่ชอบเรียนภาษานะคะ แล้วก็แรกเริ่มเนี่ยแป้งสนใจในการเรียนภาษาอังกฤษนะคะ ทีนี้แป้งเลยมีไอเดียว่าอยากเรียนภาษาที่3อะค่ะ เพื่อเป็นประโยชน์ต่อในอนาคตหรือว่าในการประกอบอาชีพอะไรประมาณนี้ด้วยค่ะ แล้วก็เป็นความชอบส่วนตัวด้วย แป้งเลยเลือกเรียนภาษาเยอรมันนะคะ
ก็คือช่วงมัธยมปลายนะคะ มุกเรียนศิลป์ฝรั่งเศสมาค่ะ แล้วก็ได้ทำกิจกรรมเกี่ยวกับภาษาฝรั่งเศสค่อนข้างบ่อยค่ะ ก็เลยรู้สึกว่าเราแบบซึมซับอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ชอบภาษาฝรั่งเศสก็เลยเลือกที่จะเรียนในสาขาวิชานี้ในช่วงระดับมหาวิทยาลัยค่ะ
ค่ะส่วนตัวนุ่มเองนะคะเรียนสายศิลป์สเปนจากมัธยมค่ะก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยเนี่ยอยากต่อยอดในสิ่งที่ตัวเองเรียนมานะแล้วก็พอดีที่มหาวิทยาลัยขอนแก่นเนี่ยเปิดแล้วก็เลยลองสมัครเข้ามาค่ะแล้วก็ตัวเองเนี่ยส่วนตัวเนี่ยชอบสำเนียงการพูดของภาษาสเปนมากเลยค่ะมันดูเซ็กซี่มากเลย
Antsika fa lahatra.
โดยแรกเริ่มนะคะที่เราเข้ามาเรียนสายภาษาที่นี่นะคะไม่ต้องกังวลเลยนะคะเพราะว่าอาจารย์เนี่ยจะปูพื้นฐานในทางภาษาให้ตั้งแต่แรกเริ่มตั้งแต่เรื่องสระพยัญชนะ A B C D อะไรแบบนี้ให้ตั้งแต่แรกเริ่มเลยนะคะวิธีการอ่านคำศัพท์บทสนทนาหรือว่าไวยากรณ์เบื้องต้นแบบนี้ค่ะอาจารย์จะช่วยดูแลตั้งแต่แรกเริ่มเลยค่ะ
ใช่ค่ะแล้วก็ในส่วนของภาษาสเปนเองนะคะทางอาจารย์ก็จะมีปรับพื้นฐานเหมือนกันค่ะแล้วก็ ในวันเสาร์ของทุกๆอาทิตย์อะค่ะทางอาจารย์ของสาขาสเปนนะคะจะมีคลินิกภาษาสำหรับน้องๆที่เริ่มต้นใหม่ปี1ปี2แต่ว่าบางครั้งพี่ปี3ปี4ก็เข้าไปฟังบ้างค่ะ
ค่ะสำหรับของภาษาฝรั่งเศสนะคะก็คือในช่วงปีหนึ่งนะคะเราจะมีการแบ่งกลุ่มการเรียนออกเป็น2กลุ่มค่ะก็คือกลุ่มการเรียนที่มีพื้นฐานภาษาฝรั่งเศสมาก่อนกับกลุ่มการเรียนที่ไม่มีพื้นฐานนะคะกลุ่มการเรียนที่ไม่มีพื้นฐานมาก่อนนะคะอาจารย์ก็จะมีคลาสปรับพื้นฐานนะคะในช่วง8โมงเช้าถึง9โมงนะคะก็อาจจะต้องตื่นเช้ากว่าเพื่อนๆนิดนึงนะคะมาเรียนนะคะก็จะเริ่มสอนตั้งแต่การท่องตัวอักษรในภาษาฝรั่งเศสประโยคสนทนาเบื้องต้นก็ประมาณนี้ค่ะก็ไม่ต้องกังวลเลยนะคะว่าถ้าไม่มีพื้นฐานแล้วมาเรียนเราจะตามไม่ทันเพื่อนค่ะ
อ๋อมีค่ะอย่างแรกเริ่มเลยนะคะปีหนึ่งของเราเนี่ยเราจะได้เรียนร่วมกันในส่วนของวิชาประวัติศาสตร์นะคะซึ่งจะเป็นของ3สาขาตะวันตกนะคะเป็นประวัติศาสตร์เกี่ยวกับเยอรมันสเปนแล้วก็ฝรั่งเศสอะไรประมาณนี้ค่ะจะได้เรียนร่วมกับเพื่อนๆทั้ง3สาขาเลยค่ะ
ค่ะนอกจากวิชาตัวประวัติศาสตร์ใช่ไหมคะบางครั้งเนี่ยเราก็จะได้เรียนวิชาโทหรือวิชาเสรีเนี่ยที่จะสามารถเรียนรวมกันกับทั้งคณะเลยไม่ว่าจะเป็นฝรั่งเศสเยอรมันหรือตะวันออกนั่นเองนะคะก็จะแบบมาเจอกันบ้างไม่ได้เจอแค่เพื่อนในสาขาค่ะ
ค่ะแล้วก็จะมีอีกวิชาหนึ่งนะคะที่เราต้องเรียนร่วมกันค่ะก็คือวิชา Community Based Learning ค่ะซึ่งวิชานี้นะคะจะต้องมีการไปลงพื้นที่ที่ต่างอำเภอด้วยกันค่ะก็อาจจะมีการนั่งรถบัสไปด้วยกันบ้างการทำงานกลุ่มร่วมกันการลงพื้นที่ด้วยกันค่ะ
ค่ะนอกจากที่จะมีวิชาเรียนแล้วใช่ไหมคะเราก็ยังมีกิจกรรมที่ได้ทำร่วมกันทั้งสาขาด้วยตอนปีหนึ่งเนี่ยจะได้ทำเยอะมากรับ
ใช่ค่ะ
รับน้องเนาะแล้วก็
ใช่ค่ะ
อะไรล่ะ
บายสี
ไหว้บายสีไหว้ครู่เนี่ยได้ทำร่วมกันแบบเจอหน้ากันตลอดเลยใช่
ใช ค่ะ ค่ะบรรยากาศในห้องเรียนของพวกเรานะคะ ตอนเข้าปีหนึ่งมาใหม่ๆเนี่ยสนุกมากเลยค่ะเหมือนเป็นการได้รู้จักเพื่อนใหม่ๆแล้วก็ได้เจออาจารย์ที่ มีการสอนมีความคิดสร้างสรรค์อะไรอย่างเงี้ยในการสอนแตกต่างกันไปอะค่ะเลยทำให้รู้สึกว่ามีความสนุกมากในการเรียนในห้องเรียนนะคะแล้วก็ได้ช่วยกันแลกเปลี่ยนความรู้หรือว่า ปรึกษาหารือกันเวลาเรียนอะไรประมาณเนี้ยอะค่ะ
การเรียนภาษาเนาะเราได้มาเจออาจารย์ชาวต่างชาติที่เขาเป็นตัวเจ้าของภาษาจริงๆแล้วเนี่ยพอเรามาเรียนด้วยแล้วเนี่ยเรารู้สึกว่าอุ๊ยนี่แหละใช่เลยในการที่จะเรียนภาษาเรามีความสุขกับมันเราได้ฟังเขาพูดจริงๆว่าการออกเสียงมันเป็นยังไงแล้วก็ทำให้แบบเราสามารถพูดหรือว่าออกเสียงได้อย่างชัดเจนยิ่งขึ้นค่ะก็เลยทำให้รู้สึกว่าการเรียนกับชาวต่างชาติที่เนี่ยที่มหาวิทยาลัยขอนแก่นเนี่ยมีความที่สนุกมากเป็นสนุกมากเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะโอ้นอกจากที่จะเรียนกับอาจารย์ชาวต่างชาติแล้วเนี่ยอาจารย์ชาวไทยของเราเนี่ยก็เก่งไม่แพ้กันเลยนะคะสามารถที่จะอธิบายสามารถที่จะเข้าใจแล้วก็สามารถพูดคุยได้กันตลอดเลยค่ะ ข้อดีเนี่ยในการเรียนออนไลน์ของตอนนี้นะตอนนี้เนาะสถานการณ์ในตอนนี้ก็คือลดการแพร่กระจายของเชื้อโควิดเนาะก็จะทำให้ทุกคนเนี่ยไม่ต้องมาเจอกันลดแบบการสัมผัสการอะไร
แล้วก็ข้อเสียเนี่ยกับการเรียนภาษาก็คือในเรื่องของการฝึกพูดหรือว่าฝึกฟังเนี่ยอาจจะเป็นอุปสรรคต่อการเรียนในจุดนี้ค่ะแล้วก็ ทำให้บางคนที่เรียนไม่เข้าใจเนี่ยอาจจะเป็นปัญหาร่วมไปด้วยนะคะอย่างเช่นบางคนเขาอาจจะไม่กล้าถามอะค่ะเวลาเรียนออนไลน์อย่างเงี้ยค่ะ
อินเทอร์เน็ตบางทีมันไม่ค่อยเสถียรนะคะก็เวลาเรียนนะคะหลุดซูมค่อนข้างบ่อยมากค่ะแล้วพอดีแบบว่ากว่าเราจะเชื่อมเข้ามาได้ก็คืออาจารย์กับเพื่อนก็สอนกันไปไกลมากแล้วค่ะก็บางทีเราตามเพื่อนไม่ทันอะเนาะเราเรียนก็ไม่รู้เรื่องอะค่ะ
ตอนนี้ทุกคนก็ต้องพยายามให้กำลังใจกันสู้ๆเพื่อที่จะผ่านมันไปได้สู้ๆนะคะ
ก็อาจจะปรึกษากับเพื่อนนะคะแบบว่าให้เพื่อนทบทวนให้หรือว่าถ้าเพื่อนมีปัญหาถ้าเราสามารถช่วยได้เราก็จะช่วยทบทวนให้เพื่อนด้วยอะค่ะแล้วก็อาจจะ ทบทวนบทเรียนซ้ำๆที่ท่านอาจารย์ได้สอนไปด้วยค่ะ
มุกหอบโน้ตบุ๊กมาเรียนที่โรงอาหารคณะเลยค่ะเพราะว่ามีอินเทอร์เน็ตค่อนข้างจะเสถียรนะคะ
ที่คณะเนี่ยก็จะมีโรงอาหารที่รับรองสำหรับเพื่อที่จะเรียนได้เนาะมีโต๊ะมี Wi-Fi ที่เป็น Wi-Fi ของคณะหรือว่าจะเป็นห้องสมุดของคณะก็ได้ค่ะ
ค่ะของภาษาเยอรมันของเราเองนะคะในช่วงปี3เนี่ยจะมีทุนให้นักศึกษานะคะได้ไปแลกเปลี่ยนที่ประเทศเยอรมนีด้วยนะคะและก็ถ้าเกิดว่าเป็นเรื่องของการเรียนต่อปริญญาโท สาขาภาษาเยอรมันของเราเนี่ย มีการแนะแนวทุน DAAD ให้กับนักศึกษาด้วยนะคะ ปกติแล้วทุน DAAD เนี่ยจะเป็นทุนที่ให้นักศึกษาได้เรียนที่ประเทศเยอรมนีแล้วก็มีหลายสาขาให้เลือกด้วยค่ะ
ค่ะก็เหมือนที่เพื่อนได้พูดไปนะคะว่าทางสาขาเนี่ยก็จะมีทุนให้อย่างเช่นภาษาสเปนก็เช่นกันค่ะ ทุนของภาษาสเปนเนี่ยจะแบ่งเป็น2ประเภทค่ะก็คือ1ประเภทเต็มจำนวนก็คือทุนระยะยาวนะคะ9เดือนค่ะของมหาวิทยาลัยลาริโอคาของทางประเทศสเปนแล้วก็อีกทุนหนึ่งก็จะเป็น ทุนซัมเมอร์ค่ะก็จะเป็นช่วงระยะสั้นๆในช่วงปี3ปิดเทอมปี3ขึ้นปี4เนาะก็จะสามารถแบบว่าสอบชิงทุนตัวนี้แล้วก็ไปได้แต่ว่าไอ้ทุน9เดือนเต็มจำนวนเนี่ยก็จะไปช่วง ต้นเทอมของปี3เลยอะค่ะเป็นระยะยาวเลย
ส่วนทุนสำหรับสาขาภาษาฝรั่งเศสนะคะก็คือด้วยสถานการณ์โควิดอะค่ะก็เลยเหมือนจะ ยังไม่ได้มีทุนอะไรเข้ามามากนักนะคะก็สามารถติดตามข่าวสารได้ที่เพจ Facebook La Section de Français KKU ได้นะคะก็ถ้ามีทุนหรือว่ามีข่าวสารอะไรก็จะแจ้งลงในเพจนั้นค่ะ
ค่ะในสาขาภาษาเยอรมันของที่แป้งเรียนอยู่นะคะจุดเด่นของเขาก็คือส่วนตัวที่แป้งชอบเลยนะคะคือปี3เนี่ยแป้งได้มีโอกาสเรียนวิชาทัวร์ท่องเที่ยวอะค่ะซึ่งทางเอกของเราเนี่ยก็จะพานักศึกษาลงพื้นที่จริงแล้วก็ปฏิบัติการจริงอะค่ะให้ได้ฝึกใช้ภาษาหรือว่าฝึกเป็นไกด์อะไรประมาณเนี้ยค่ะซึ่งส่วนตัวแป้งชอบมากค่ะได้ประสบการณ์มากค่ะ
ค่ะของทางภาษาสเปนเองนะคะก็เหมือนที่แป้งได้พูดไปนะคะมีวิชาทัวร์เสริมมาด้วยก็คือทางของสเปนเนี่ยก็จะมีวิชาทัวร์วิชาโรงแรมแล้วก็วิชาแปลค่ะซึ่ง3วิชาเหล่านี้จะเริ่มเรียนตอนปี3นะคะก็จะทำให้ นักศึกษา ในสาขาเนี่ยสามารถที่จะเรียนรู้เพื่อที่จะเอานำไปใช้เพื่อทำงานในอนาคตได้ค่ะอย่างที่แป้งพูดนะคะว่าวิชาทัวร์เนี่ยเป็นวิชาที่ต้องลงมือทำจริงเลยเป็นวิชาที่ส่วนตัวนุ่มชอบมากเหมือนกันค่ะ
ค่ะสำหรับสาขาภาษาฝรั่งเศสนะคะก็คือจุดเด่นก็คือสาขาของเราค่อนข้างที่จะสนิทสนมกันตั้งแต่ปี1จนไปถึงปี4เลยค่ะเพราะว่าในช่วงก่อนสถานการณ์โควิดนะคะสาขาเรามีกิจกรรมที่ทำร่วมกันค่อนข้างเยอะค่ะไม่ว่าจะเป็นการไปทำบุญที่วัดในช่วงวันออกพรรษานะคะหรือว่าจะเป็นการทำจิตอาสาไปบูรณะโรงเรียนอย่างเงี้ยค่ะก็คือถ้าเกิดว่าไม่มีสถานการณ์โควิดกิจกรรมของสาขาเราค่อนข้างที่จะเยอะมากกว่านี้ค่ะแล้วก็พวกเราก็สนิทสนมกันค่ะแล้วก็มีอะไรก็พูดคุยกันได้ทุกเรื่องค่ะ
ค่ะในการเตรียมตัวนะคะก็ เตรียมตัวในเรื่องของภาษามาก็ได้ค่ะหรือว่าจะเป็นในเรื่องติดตามข่าวสารในการเปิดรับสมัครนะคะแล้วก็เตรียมตัวอ่านหนังสือหรืออาจจะแบ่งเวลาให้ตัวเองได้ฝึกภาษาก่อนเรียนหรือถ้าใครกังวลว่าเข้ามาแล้วไม่มีพื้นฐานมาก่อนก็ไม่ต้องกังวลนะคะเพราะว่าอาจารย์เนี่ยจะปูพื้นฐานให้น้องใหม่หมดเท่ากับเพื่อนทุกคนที่เข้ามาเรียนพร้อมกันเลยค่ะ
ใช่ค่ะแล้วก็สำหรับน้องๆที่สนใจที่จะมาเรียนภาษาสเปนที่มหาวิทยาลัยขอนแก่นนะคะน้องๆไม่ต้องกลัวเลยนะคะว่าจะ ฟังไม่รู้เรื่องพูดไม่ได้ตามเพื่อนไม่ทันไม่เป็นไรเลยค่ะเพราะว่าที่นี่นะคะเรามีการที่จะเตรียมความพร้อมให้กับทุกๆคนปรับพื้นฐานให้หมดเลยไม่ว่าจะเป็นนักเรียนที่เคยไปแลกเปลี่ยนมาแล้วหรือว่าคนที่เรียนสายศิลป์สเปนมาน้องๆทุกคนจะได้เรียนพร้อมกันเลยค่ะพอปรับพื้นฐานแล้วเนี่ยทุกคนก็จะอยู่ระดับเดียวกันสามารถเรียนพร้อมๆกันไปได้เลยค่ะแล้วก็ส่วนของสาขาสเปนเนี่ยก็ยังมีคลินิกภาษาแล้วก็ค่ายที่จะ ละลายน้ำแข็งทุกคนแบบว่าเราสามารถที่จะแบบสนุกกับอาจารย์เรียนรู้กันว่าอุ้ยคนนี้เป็นยังไงอาจารย์คนนี้เป็นยังไงเราก็จะเล่นสนุกกันเลยอะค่ะไม่ต้องกลัวนะคะ
ค่ะก็สำหรับน้องๆคนไหนนะคะที่รู้สึกว่าเราชอบในภาษาตะวันตกหรือว่าสนใจในด้านวัฒนธรรมตะวันตกนะคะแต่ว่ารู้สึกว่าตัวเองไม่มีพื้นฐานในแต่ละภาษามาก่อนก็คือไม่ต้องกังวลเลยนะคะเพราะว่าทั้ง3สาขาวิชาของเรานะคะจะมีการเรียนปรับพื้นฐานให้น้องๆใหม่อย่างแน่นอนค่ะก็คือไม่ต้องกลัวเลยนะคะว่าจะตามเพื่อนๆไม่ทันนะคะก็คืออย่างเช่นเพื่อนพี่ที่ไม่มีพื้นฐานตอนนี้ก็คือตอนนี้เก่งกว่าพี่ที่มีพื้นฐานไปหมดทุกคนแล้วนะคะค่ะก็สำหรับสิ่งที่น้องๆต้องเตรียมนะคะก็คือพี่คิดว่าให้น้องๆเตรียมใจอย่างเดียวเลยค่ะก็คือถ้าน้องๆมีความมุ่งมั่นแล้วก็ความตั้งใจที่จะเรียนในสาขาวิชานี้แล้วพี่คิดว่ายังไงน้องๆก็สามารถต่อสู้ฝ่าฟันอุปสรรคไปจนจบปี 4ได้อย่างแน่นอนค่ะ
แล้วเจอกันค่ะ
Tú, nadie como tú, no hay un sustituto pa' ese cuerpo tuyo que a mí ya me tiene cucu. En un rato te busco, voy a currucu. Yeah, no hay nadie como tú. Porque no hay nadie como tú. No hay nadie como tú.